อย่างน่ะ
อ๋อแปลงรถรถมันสตาร์ทติด
เฮ้อบัลลังเบสมามีเห็นมะกะ
สู่มากระเดียจ่วยค่ากรรม
โอ้ก็ต้องหม้อแกงละไว้หั่นน่ะ
โหแล้วก็ไผ่จะไม่ช่วยเดี๋ยวจะได้ดีไปซื้อของแล้วว่า
โอ้นั่นเดี๋ยวก่อนเนอะอีล่ามีไหนเห็นนี่เดี๋ยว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 เอออีล่ามากามันเจ้าหม้อแกงหม้อแกงจะแห้งกะเออละละ
เจ้า
เออนะมาช่วยเคยก็มาแปลงโลดแปลงอย่างกับบ่ฮู้นี่
ก็ไล่ไปแย่จ้างอย่างนั้นล่ะบ่ใช่ช่างหรอ
โอ้มันใจเนี่ยใดก็เนี่ยตามที่มันเนี่ยกะมาช่วยมันจะยูกะมันจะอหย่างนะกะ
อ๋ออะไรกะ
เอออีปี้จะตั้งหม้อแกงละไม่หั่นนะเดี๋ยวหม้อแกงจะจับเตาแก๊สเหี่ยวเดี๋ยวมันจะหม้อไหม้กะ
อ๋อเจ้า เจ้า
เออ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 ช่วยเคยกำเด้อเออมันเนี่ยใดก็เนี่ยไปกะตามที่มันว่านะกะ
เจ้า
แล้วช่วยเคยเนาะ
แล้วเราต้องแย่ไหนของเจ้า
เออเดี๋ยวเคยจะบอกให้เดี๋ยวถ้ามีอย่างเคยจะบอก
อ๋อเจ้า เจ้า
อะไรแต่งตัวอยาตุ๊กตาเนาะนี่นะเฮ้ย เดี๋ยวลาไปอยู่ตรงหน้าพวกกันเด้อจ้ะ
อ๋อเจ้า เจ้า
ลาละ ลา
ว่าได้ก็เคย
ลาเปิดกระโปรงให้เคยกำ
ฮะเปิดกระโปรงเลยกะ
เออแม่นเปิดกระโปรง
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้าเคยเราจะเปิดแล้วเนอะสามสองหนึ่ง
ลา
เจ้า
ลาเปิดกระโปรงหรือยัง
เปิดแล้วเจ้าเปิดรอรอเคยแล้ว เคยหันชัดเจนดีกว่าเจ้า
เคยหันหันแถวสายไฟบุละรถกันนี่สายไฟหนักขนาดเนาะ
อีละ ไอ้ยังน่ะประเดี๋ยวเนี่ย
ก็เคยบอกว่าลาเปิดกระโปรงอ่ะ
ว้ามันไปใจกระโปรงล่าจะได้กระโปรงโลกจ้า
อ๋อกะ
โอ้ มึงนี่นักแกเนาะอีลาเนาะโอ้ยหานี่อีเฮ้ย
โอ้ย
หานหมดแล้วกันสู
โอ้อีล่าเหยพอยังฟักแก้วพาโคบเนาะ
อ้ายมันถึงเนี่ยอย่างนั้นมันถึงนักแกพ่องเนี่ย อีละมึงนี่ก็ได้นะ ไปจะไปไหนก็ไปเดี๋ยวพี่มึงอย่าเจอเคยเขาเนี้ย เฮ้ยอิดอิดอกอิดใจก็อีล่านี่ได้ปลาล่ำปลาเหลือเป็นว่ากระโปรงรถไม่ใช่กระโปรงมึงผู้เฒ่านี่ก็ได้แต่คอตาป้อมบ่ภาพ